รวบแล้ว แก๊งสแกมเมอร์ วิดีโอคอล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลอกหนุ่มวัย สิบเก้า ทุบตู้เซฟแม่ สูญเกือบ สิบ ล้าน นี้คือคดีใหญ่ที่สะเทือนสังคมออนไลน์ เมื่อนักศึกษาเทคนิคอายุ สิบเก้า ปี ถูกแก๊งสแกมเมอร์ชาวจีนและไทย หลอกผ่านโทรศัพท์ โดยการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ส่งหมายจับปลอม เอกสารราชการปลอม แม้แต่เอกสารตำรวจไซเบอร์ก็ถูกนำมาใช้หลอก ทำให้เหยื่อหลงเชื่อ เพราะกลัวว่าจะถูกดำเนินคดี และกลัวแม่จะได้รับผลกระทบ คนร้ายบังคับให้เปิดวิดีโอคอล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อควบคุมทุกการเคลื่อนไหว และสุดท้ายบังคับให้กลับไปบ้าน ทุบตู้เซฟของแม่ หยิบเงินสดและทรัพย์สิน รวมมูลค่าเกือบ สิบ ล้านบาท จนกระทั่งแม่สังเกตเห็นความผิดปกติ จึงเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรปราการ ก่อนประสานตำรวจไซเบอร์เข้าร่วมสืบสวน ล่าสุด ตำรวจไซเบอร์บุกจับผู้ต้องหาชาวจีนที่ทำหน้าที่รับทรัพย์สินได้แล้วหนึ่งราย และเตรียมขยายผลจับผู้ร่วมขบวนการ ซึ่งเชื่อว่ามีทั้งคนไทยและคนจีนเกี่ยวข้อง โดยตำรวจยืนยันเดินหน้าทวงทรัพย์สินคืน และล่าตัวผู้ร่วมขบวนการให้ครบทั้งหมด